สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับมี ตัว Marshall K2 นะครับ มาให้ดูนะครับพอดีตัวเนี้ยพอดีมีลูกค้ามาซ่อมนะครับ มันมี3ตัวคู่กันนะครับ มี K2 นะครับมี3ตัวคู่กันเลยนะครับ มาพร้อมมา สูสีกันเลยครับ มาไล่เรียงกันแล้วทีนี้มันมีตัวหนึ่งที่เป็นตัวก๊อป นะครับ ซึ่งช่างโต้งก็นั่งดูแล้วแบบ อย่างเหมือนน่ะนะครับ ช่างโต้งก็พยายามนะครับ พยายามจะหาข้อแตกต่าง จริงๆแล้วถ้าเป็นเครื่องก๊อปเนี่ย เครื่องก๊อปพวกเนี้ย มันจะมีหลายเกรดนะครับ ก็คือแบบถูก แบบก๊อป A อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบเสียงดีอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือตัวเนี้ยแบบเสียงดีมากนะครับ คือเสียงเหมือนแบบเสียงเหมือนของแบรนด์แท้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเรา ก็แยกค่อนข้างยาก แล้วถ้ายิ่งเป็นมือสองเนี่ย คือแทบจะดูยากเลยนะ ผมว่านะ เพราะว่าถ้าเป็นใหม่อาจจะมีความแตกต่างเรื่องการซื้อเรื่อง ราคาเรื่องซื้อที่ช็อปเรื่องซื้ออะไร แต่ถ้าซื้อมือต่อมือเนี่ย มือสองเนี่ย คือ ค่อนข้างเสียวเลยนะครับเนี่ยครับ เพราะว่า ด้วยความที่มันอาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างอะไรบ้าง แล้วมันก็ดูแบบ แล้วมันก็ดูเหมือนกันมากอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะทำให้เราดูยากนะครับ นิดนึงนะครับ แต่ในนี้ช่างโต้งพยายามนะพยายามนั่งดูนะครับ และหาข้อแตกต่างว่า มันต่างกันตรงไหนนะครับแล้วจะเอามาแชร์เพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆแบบมีโอกาสได้เจอมือสอง Marshall K2 นะครับ แล้วเอาไปลองไปเทียบดูซิว่า มันจะแท้ไหมหรือไม่แท้นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยผมให้ทายก่อนอะนะครับ เนี่ยดูจากกล้องแค่เนี้ย เพื่อนๆลองทายสิครับอันไหนแท้ไหนไม่แท้นะครับนี่ครับ นี่หมุนนะครับ หมุน นะครับ คือเนี้ยคู่เนี้ยมีตัวหนึ่งแท้ตัวหนึ่งก๊อปนะครับ ดูคู่นี้ครับ มีตัวหนึ่ง แท้ตัวหนึ่งก๊อป นะครับ เอางี้ช่างโต้งเฉลยดีกว่านะครับเพราะว่า จะได้แบบ จะได้เพื่อนๆจะได้ดูไปเลยว่ามันไหนแท้มันไหนอันไหนมันก๊อปแล้วจะดูว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แท้นะครับ ตัวนี้ก๊อปนะครับเนี่ยช่างโต้งแปะไว้ ตัวนี้ก๊อป นะครับ ดูโดยรวมนะครับ เดี๋ยวช่างโต้งจะพยายามหาข้อแบบหาตำหนินะครับ ความแตกต่างนะครับ กรณีถ้าเป็นมือสองนะครับ มันจะดูยากนิดนึงเพราะว่า มันผ่านการใช้งานมาแล้วอะไรอย่างนี้นะครับและอาจจะมีตำหนิแบบมีรอยการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เราแยกแยะได้ลำบาก นิดนึงนะครับ จุดแรกนะครับ ที่ช่างโต้งเห็นเลยครับ คือแว็บแรกเลยนะครับ ก็คือตรงตะแกรงนะครับ ตะแกรงหน้าเนี่ย เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ทุกตัวหรือเปล่านะครับเหมือนตัวเนี้ยตะแกรงหน้านะครับเขาจะ เรียบ คือเรียบเนียนนะครับตรงสวยนะครับ นะครับ ถ้าเป็นก๊อปเนี่ย มันจะมีแบบตุงๆถ้าดูนะครับหน้ามันจะตุงๆนิดนึงเนี่ยช่างโต้งสังเกตนะครับทุกตัวเลยเกือบทุกตัวเลยจะมีอย่างนี้หมดเลยถ้าเป็นก๊อปนะครับจะมีแบบข้างหน้ามันจะแบบ ไม่รู้มันเขาทำไมเขาถึงทำมาไม่ให้มันเรียบๆไม่ได้หรือมันติดอะไรนะครับมันจะมีอาการตุงๆหน่อยนึงนะครับนูนๆขึ้นมานะครับแต่ถ้าเป็นแท้เนี่ย จะ เรียบเนียนสวยเลยนะครับแล้วก็ เนี่ยเขาจะเป็นสแตนเลสน่าจะเป็นลวดน่าจะเป็นตะแกรงสแตนเลสนะครับเงาสวยมัน เงาสวยนะครับ อันนี้ก็จะผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับการใช้งานหรือเปล่านะครับอันนี้จะหมองๆหน่อยนะครับ จะไม่ค่อยเงานะครับแล้วก็จะตุงๆขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จุดแรกนะครับ จุดสอง สาย นะครับสายหิ้วเนี่ยที่เช่นต้องลงเนี่ยพยายามเมื่อเราดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนพลาสติกเขาจะดีกว่านะครับ เหมือนเขาจะแบบกลับตัวได้ดีกว่านะครับแต่เนี้ยถ้ายกปุ๊บเนี่ย ยกปุ๊บอย่างเงี้ยเนี่ย ยกเนี้ยมันจะแบบ เหมือนมันจะค้างเหมือนมันจะงอไปอย่างนี้เลยเลยครับเราก็ต้องมาดัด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 นะครับอันนี้นะครับอันที่สองนะครับ อันนี้คือเหมือนเขาจะยืดหยุ่นนะครับเหมือนเขาจะแบบมีความยืดหยุ่นมากกว่านี้จะแบบแข็งๆหน่อยแล้วก็ จะพอยกปุ๊บมันจะแบบ เป็นแบบเหมือนพับเป็นรอยอย่างนี้เลยนะครับนี่จุดที่สองนะครับ เรามาดูเรื่องการเปิดนะครับเปิดอันนี้อันแรกนี่คือเป็นตัวแท้นะครับ ตัวแท้ต้องปิดไฟกัน ตัวแท้นะครับ ตอนเราเปิด ค่อนข้างเหมือนกัน อันนี้นะครับตัวแท้นะครับ มาตัวก๊อปนะครับ ตัวก๊อปเราเปิด เนี่ยเวลาตัวก๊อปเปิดปุ๊บจะมีไฟติดขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับ ความต่างนะครับ ผมไม่รู้ว่าตัวก๊อปตัวอื่นจะเป็นเหมือนกันไหมนะครับแต่มันจะมีความแตกต่างตรงนี้นะครับ นี่นะครับสมมติเราปิดนะครับ สังเกตตรงไฟบลูทูธนะครับเวลาเปิดนะครับ เนี่ยเขาจะมีกระพริบปุ๊บนะครับ อันนี้เป็นก๊อปนะครับ ส่วนถ้าเป็นแท้ แค่เวลาเปิดปุ๊บสังเกตตรงไฟนี้นะครับ เขาจะไม่มีไฟนะแล้วเขาก็จะโหลดขึ้นมาแล้วเขาก็จะติดเลยนะครับ ตรงไฟตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองใหม่ นะครับ เนี่ยถ้าเป็นตัวก๊อปมันจะติดปุ๊บระดับ แต่นี้คือ ไม่ติดนะครับแล้วก็ค่อยติดพร้อมค่อยๆมีความสว่างขึ้นมาแล้วก็พร้อมกับขีดแบตวิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือจุดหนึ่งนะครับ มีหลายจุดอยู่นะเอาไว้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับแท้หรือก๊อปนะครับดูกันประมาณนี้นะครับเอาไว้เป็นแบบว่าเป็น guideline ครับเวลาเราไปเลือก ว่าเราไปเจอนะครับแล้วก็ ด้านหลังนี้ไม่ต้องดูเลยพวกตัวหนังสือไม่ต้องไปสังเกตนะครับเขียนเหมือนกันเด๊ะนะครับ คือทุกข้อความเหมือนกันหมดเลยนะครับ มีโลโก้ นี่อันนี้อันนึงติ๊กเกอร์มอกนะครับ อันนี้ช่างโต้งไม่รู้ว่ามันมีไอตัวก๊อปมันมีด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ติ๊กเกอร์มอกนะครับ นี่นะครับ นี่นะก็สำคัญอยู่นะมีหมายเลขมอกด้วยก็น่าจะเป็น นะครับแล้วก็ ตัวหนังสือ การสกรีนนะครับเดี๋ยวช่างโต้งเปิดไฟแป๊บนึง การสกรีนของเขานี่คือสวยเลยนะครับแท้นะครับตัวหนังสือมีความคมสวยนะครับ ความคมชัดนะครับสวยเลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวก๊อป การสกรีนหลัง ก็สวยอยู่แต่ว่าเหมือนตัวหนังสือมันจะแบบไม่ค่อยคมเท่าไหร่จะมีแบบอาการเบลอๆนิดนึงนะครับ ภาพไอ้ตัวอักษรที่พิมพ์ลงเนี่ยอาจจะไม่คม มีความเบลอนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็น แท้ก็คือแบบคมสวยเลยนะครับ เนี่ยครับ คมสวยเลยเนี่ยครับเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยช่างโต้งลองพยายามแยกแยะดูนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แท้กับก๊อปนะครับ Marshall นะครับ K2 นะครับ เนี่ยครับ ก็เอาไว้เป็น guideline เนาะเพื่อนๆเนาะ เผื่อเราจะได้ไม่ก็คือเข้าใจอะว่าบางทีแบบเราอยากซื้อเราก็อยากรู้มันแท้ไม่แท้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็กลัวบางทีขนาดช่างโต้งเองไปซื้อก็ยังแบบ จะโดนไหมวะอะไรเงี้ยครับแล้วก็เครียดๆอยู่เหมือนกันนะฮะบางทีนะครับส่วนหนัง ความนิ่มก็พอๆกันนะครับ ก็ดูยากอยู่นะครับความหนังแต่นี้เหมือนอันนี้จะเงาๆแต่ก็มีความนิ่มอันนี้ก็ มีความนิ่มเหมือนกันนะครับ น่าจะเกี่ยวกับการดูแลรักษาด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ นะฮะ ก็เผื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับเนี่ยเอาไว้ใช้เวลาที่เราแบบเกิดแบบไปอยากไปเจอมือสองแล้วอยากจะซื้ออะไรอย่างงี้ครับแล้วแบบ จริงๆมันใช้ได้ทั้งใหม่และมือสองนะใหม่มันก็จะประมาณนี้ครับเรื่องการเปิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับก็ถ้าคิดว่าคลิปของช่างโต้งมีประโยชน์นะครับก็กด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งได้นะครับเพื่อให้แบบ ให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ดูครับแล้วเอาอันเนี้ยไปใช้ในการเลือกซื้อนะครับอาจจะทำก็คือทำให้เขาไม่อาจจะ ไม่ได้ตัดสินใจผิดนะครับก็คือเราก็คือเป็นการช่วยเขาในทางอ้อมไปอีกทีหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ
iFix Apple Thailand by ช่างโต้ง
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับช่างโต้งนะครับรบกวน ฝากร้านของช่างโต้งด้วยนะครับร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมชื่อร้านเซนโฟนและร้านไอสเตชันนะครับรับซ่อม iPhone iMac MacBook นะครับโน้ตบุ๊กนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับร้านของช่างโต้งมีบริการซ่อมแบบออนไลน์ด้วยนะครับเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดห่างไกลหรืออยู่ไกลกันนะครับสามารถไลน์มาหาช่างโต้งแล้วก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับเราคิดราคากันเองนะครับราคาไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ